ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะฮะที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะสมาชิกนะก็ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาคำนวณสูตรเป็นสูตรเสริมให้นะสมาชิกนะเพราะว่าเมื่อวานนี้ผมสรุปไปแล้วทั้ง เจาะบนตัวเดียวเจาะล่าง นะเจาะบนเจาะล่างแล้วก็สามตัวบนสองตัวบนแล้วก็สองตัวล่างให้สมาชิกได้รับชมกันไปแล้ว นะครับวันนี้ ผมก็นำสูตรเสริมมาให้สมาชิกนะฮะเลขสาม ชุดบนล่างนะฮะเลขสามชุดนะฮะสมาชิกนะ ก็เลขสามตัวเนี้ย นะฮะ จับคู่ชุดก็จะได้สามคู่ชุดในแต่ละงวดนะฮะ นะครับมาได้ทั้งบนและล่างนะสมาชิกนะ นะครับพอวิธีคิดวิธีทำนะฮะคิดใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่นะฮะคำนวณ เพิ่งคำนวณเพิ่งคิดได้นะฮะคำนวณได้แล้วก็คิดได้ก็ลงให้สมาชิกได้รับชมกันเลยพร้อมสูตรนะสมาชิกนะช่วงท้ายผมก็จะแจกสูตรเหมือนเดิมนะฮะ นะครับก็ก่อนอื่นนะครับผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะสมาชิกนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะฮะสมาชิกนะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่ง เพื่อที่ท่านนะฮะจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วย นะครับสมาชิกนะก็มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะฮะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะฮะทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะสมาชิกนะ ก็ ทุกๆข้อมูลชัดเจนนะฮะผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นอยู่ที่ตัวของสมาชิกจะชื่นชอบนะฮะถ้าชอบก็นำไปพิจารณาเอาเองถ้าไม่ชอบก็มองมองผ่านไปได้เลยนะฮะสมาชิกนะ ก็สำหรับคลิปนี้วันที่ยี่สิบเก้านะครับผมก็จะมีสูตรเสริมมาให้นะฮะ เลขสาม เลขสามตัว นะจับคู่ชุดได้ สามชุดมาได้ทั้งบนและล่างนะสมาชิกนะเดี๋ยวก็จะมานะฮะ ดูไปพร้อมๆกันเลยว่างวดไหน มาสองตัวบนมั่งงวดไหนมาสามตัวบนมั่งนะสมาชิกนะ ก็จะเป็นสูตรเสริมให้นะสมาชิกนะก็มาดูนะฮะ มาดูเลขสามชุดบนล่างนะฮะสูตรใหม่นะฮะ นะครับ ก็มาดูฮะงวดแรกนะฮะสูตรเลขสามตัวได้ศูนย์ห้าเก้านะครับ นะครับเลขสามตัวได้ศูนย์ห้าเก้าก็จับคู่ชุดกันเลยนะสมาชิกนะก็จะได้เก้าห้าเก้าศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์นะฮะ ได้สามคู่ชุดนี้มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะสมาชิกนะงวดแรกได้สามชุดนี้ก็ออกเก้าศูนย์นะฮะสมาชิกนะ ออกเก้าศูนย์นะฮะ ก็มาที่คู่ชุดเก้าศูนย์ นะครับ นะครับสมาชิกนะมาที่คู่ชุดเก้าศูนย์ก็ออกที่เก้าศูนย์ตรงๆนะฮะมาที่ ล่างนะฮะงวดนี้มาล่างนะฮะสมาชิกนะ ก็ถูกนะครับ งวดที่หนึ่งนะฮะ งวดที่สองนะครับสมาชิกนะเลขสามตัว นะฮะ ได้สามแปดสองนะฮะจับคู่ชุดก็จะได้สามคู่ชุดในแต่ละงวดงวดนี้ก็จะได้สองแปดสองสามแล้วก็แปดสามนะครับพ้นออกแปดสามล่างนะฮะงวดนี้ นะครับก็ถูกเป็นงวดที่สองเข้าคู่ แปดสาม นะครับสมาชิกนะ นะครับก็มาต่อกันงวดที่สามนะฮะงวดที่สามตามสูตรได้สามแปดสองอีกฮะได้เหมือนงวดเมื่อกี้เลยนะฮะตามสูตรนะฮะก็จับคู่ชุดก็จะได้สามคู่ชุดนะฮะก็จะงวดนี้ก็จะได้สองแปดสองสามแล้วก็แปดสาม นะฮะ ผลออกสามแปดนะสมาชิกนะก็เข้าที่คู่ชุด แปดสามเหมือนงวดที่แล้วเลยนะฮะอันนี้ออกตัว กลับนะ ก็ถูกนะสมาชิกนะถูกเป็นงวดที่สาม นะครับถูกเป็นงวดที่สามตามสูตรนะครับสมาชิกนะ ก็ สามตัวนี้นะสมาชิกนะ จับคู่ชุดได้สามชุดนะก็จะเป็นสูตรใหม่นะสมาชิกนะสูตรเสริมให้ให้สมาชิกแคปหน้าจอไว้แคปสูตรไว้เดี๋ยวผมจะมีวิธีทำนะฮะสมาชิกนะเพื่อสูตรมันเดินต่อนะฮะ สมาชิกก็จะได้นำไปพิจารณาเอา นะครับสมาชิกนะก็ผมก็คิดว่า คงจะเป็นนะฮะข้อมูลดีๆนะครับเพราะว่าเลขแค่สามตัวเองจับคู่ชุดในแต่ละงวดก็จะได้สามคู่ชุดแบบนี้นะฮะ นะครับสมาชิกนะก็ เดี๋ยวมีวิธีทำให้นะสมาชิกนะอ่ะงวดต่อมาเลข งวดที่สี่สูตรได้ศูนย์ห้าเก้านะฮะ จับคู่ชุด ในสามตัวเนี้ยก็จะได้สามคู่ชุดนะฮะเก้าห้าเก้าศูนย์ห้าศูนย์นะฮะงวดนี้ ก็ออกเก้าห้านี่ฮะ ก็มาเข้าคู่ชุด เก้าห้านะสมาชิกนะ ที่สิบหน่วยล่าง นะครับก็ถูกเป็นงวดที่สี่นะฮะสมาชิกนะถูกเป็นงวดที่สี่ นะครับ นะครับงวดที่ผ่านมานะฮะสมาชิกนะงวดที่ผ่านมางวดที่หนึ่งสองสามสี่งวดที่ห้า นะครับ งวดที่ห้าสูตรเลขสามตัวได้หนึ่งหกศูนย์ นะครับหนึ่งหกศูนย์ นะครับจับคู่ชุดก็จะได้ศูนย์หก ศูนย์หนึ่งแล้วก็หกหนึ่งนะสมาชิกนะ ก็ผลออกหกหนึ่งอันนี้ ไปข้างบนเลยนะสมาชิกนะเข้าคู่ชุดหกหนึ่งตรงๆนะครับสมาชิกนะ อันนี้ไปบน นะครับ นะครับไปบนนะฮะ ก็ถูกนะสมาชิกเพราะว่าเลขสาม ชุด มาได้ทั้งบนและล่างนะสมาชิกนะก็ถูก นะครับ งวดที่ห้าหน้าสมาชิกนะตามสูตรนะครับอ่ะสมาชิก มาดูวิธีคิดวิธีทำนะครับ ว่าเอาเลขตัวไหนไปบวกกัน นะครับ วันนี้ นะครับ สมาชิกแคปสูตรแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะสมาชิกนะใครที่ชื่นชอบคิดคำนวณนะครับสมาชิกนะ ก็สูตร นะครับ ก็นำหลักร้อย เลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ บวกหลักหน่วย นะครับเลขหน้าครั้งที่สองนะครับบวกสองตำแหน่งนะสมาชิกนะ นะครับ งวดนี้หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับ ก็เลขเจ็ดมาวางไว้เป็นตำแหน่งแรกนะฮะเจ็ดบวกเพิ่มไปห้าแต้มก็จะได้เลขสองนะฮะสองบวกเพิ่มไปสี่แต้มก็จะได้เลขหก นะครับงวดนี้ สูตรฮะได้เลขเจ็ดเลขสองเลขหกนะครับ สูตรได้เลขเจ็ดเลขสองเลขหกอ่ะสมาชิกแคปสูตรให้ก่อนนะสมาชิกนะเดี๋ยวไปเติมแล้วก็ไปจับคู่ให้สมาชิกได้รับชมกัน นะครับ อ่ะแคปสูตรเราเรียบร้อยก็ไปเติมเลยนะสมาชิกนะงวดนี้ ได้เลขเจ็ดเลขสองเลขหก นะครับ วันนี้ได้เลข นะครับเลขเจ็ด เลขสอง เลขหก สมาชิกนะก็จับคู่ชุดกันก็จะได้สามคู่ชุดนะฮะก็จะได้ หกสอง นะ หกสอง หกเจ็ด นะฮะสมาชิกนะหกสองหกเจ็ดแล้วก็ สองเจ็ดนะฮะ ครับสมาชิก คิดว่าสมาชิกคิดว่ามันจะมาคู่บนหรือคู่ล่าง นะสมาชิกนะงวดนี้นะฮะสมาชิก พิจารณาเอาก่อนที่จะนำไป นะครับให้สมาชิกพิจารณาเอานะส่วนมาก เห็นไหมฮะสมาชิก ส่วนมากจะมาข้างล่างนะฮะสองตัวล่างมางวดเมื่อกี้นี้หลุดขึ้นไปบนหกหนึ่งนะฮะงวดนี้จะกลับลงมาล่างได้หรือเปล่าถ้ากลับลงมาล่างนะสมาชิกนะ ก็มีแค่ ชุดเดียว นะครับ ก็ที่ไปชนก็มีสองชุดก็มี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 สองชุดที่ไปชนกับ เลขล่างผมก็คือหกเจ็ดกับสองเจ็ด นะครับสมาชิกอันนี้ก็คือพูดถึงเลขล่างนะฮะ ผมคิดว่าน่าจะมาเลขล่างนะฮะหกเจ็ดเจ็ดหกนี่ไปชนกับเลขล่างผมนะสมาชิกนะ อันนี้ก็ให้สมาชิกพิจารณาเอาไปตามสูตรนะฮะผมมีวิธีคิดวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกันไปแล้วนะฮะมีวิธีคิดวิธีทำให้สมาชิกอย่างชัดเจนนะฮะ อยู่ที่ตัวของสมาชิกนะจะชื่นชอบแล้วนำไปพิจารณาเอานะครับสมาชิกนะ ผมไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบังคับสมาชิกนะฮะให้เชื่อตามที่ผมคำนวณนะสมาชิกอยู่ที่ตัวของสมาชิก จะชื่นชอบนะสมาชิกนะ แล้วก็นำไปพิจารณาเอานะครับ เดี๋ยวมา แต้มสี สักหน่อยนะสมาชิกนะ นะครับก็ตามที่ผม มาร์กสีไว้เลยนะสมาชิกนะ นะครับอันนี้มาบนนะสมาชิกนะวันนี้ มาบนแล้วก็มาล่างหมดนะสมาชิกเลขสามตัว นะครับ ก็ก็ตามนี้เลยนะสมาชิกนะขอบคุณสมาชิกนะครับทุกๆท่านนะฮะที่ นะครับที่ยังให้การติดตามช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะฮะทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะฮะ ก็ให้สมาฝากสมาชิกพิจารณาด้วยนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะสมาชิกนะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนนะฮะเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะ ก็ ช่วงท้ายๆนะฮะก็มาฟังคำเตือน นะทางช่องกันสักนิดหนึ่งคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ อย่างเช่นสูตรนี้ผมก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นอยู่ที่ตัวของสมาชิกจะชื่นชอบแล้วก็นำไปพิจารณาเอาเอง นะครับสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะฮะ ก็ นะครับก็นำไปพิจารณาก่อนนะสมาชิกนะก่อนที่จะนำไป นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะเจอกันคลิปพรุ่งนี้วันที่สามสิบสิ้นเดือนคลิปเป็นคลิปสุดท้ายนะครับจะเป็นสูตรไหน นะครับจะมาเน้นตัวไหนให้อะไรยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะฮะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ